สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอาทิตย์หน้านะคะ ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ผึ้งขอบอกว่าผึ้งก็ยังไม่ได้ดูหน้าไพ่นะคะ ค่ะ แล้วก็เพิ่งเลือกกองที่3 โอ้ยเสียว <laughs> มาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้คือกองที่1นะคะ กองที่2 กองที่3 และกองที่4ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการเงิน การงาน ความรักและไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เริ่มตั้งแต่กองแรกก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ ใบแรกนั้นจะมีในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินเพิ่งมองว่าคุณสามารถได้เงินกับเด็กได้นะคะ หรือมีความสุขกับเงินเล็กๆน้อยๆที่ได้นะคะ อย่างไรก็ตามชีวิตในเรื่องของการเงินของคุณอาทิตย์หน้าเพิ่งว่าสบายๆไม่ซีเรียสไม่คิดอะไรมากนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ การงานเพิ่งมองว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานนะคะ สามารถที่จะโชว์ฝีมือหยิบจับอะไรที่ว่าเป็นเงินเป็นทอง แล้วก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงมีคนที่เขามองเห็นความรู้ความสามารถของคุณนะคะ อาจจะมีงานหรือมีอะไรมาแนะนำให้คุณเพิ่มเติมได้ในอนาคตนะคะ มองว่างานที่ทำสามารถทำให้เกิดเงิน แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวคุณได้ค่ะ ความรักนะคะ ความรักสำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ เพิ่งมองว่า ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของว่าการเดินทาง มีในเรื่องของการเริ่มต้น ความสัมพันธ์หรือการรับรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงอาจจะมีการไปท่องเที่ยวด้วยกัน การเรียนรู้กันนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีเนี่ย เพิ่งมองว่าคุณก็ต้องมีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การศึกษา การทำงานต่างๆอะค่ะ จะทำให้คุณมีโอกาสเจอเนื้อคู่ได้อย่างนั้นมากกว่านะคะ ค่ะ แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ไพ่อยากบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่ายากลำบากนะคะ หรือบางครั้งคุณเจอสถานการณ์ที่ว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีในเรื่องของปัญหา เพิ่งมองว่าอาทิตย์เนี้ยเป็นอาทิตย์สุดท้ายละที่คุณจะรู้สึกว่าหนักนะคะ หลังจากเนี้ยมันจะเริ่มเบาบางลง แล้วก็จะเริ่มมีแต่ความสุขเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็คือว่าเมื่อทุกอย่างมันจบ มันก็จะเริ่มมีการเริ่มต้น เหมือนกับพระอาทิตย์นะคะ เมื่อพระอาทิตย์ตกก็จะค่อยๆเริ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของกองที่2ต่อนะคะ ท่านไหนที่เลือกกองที่2ไว้เอ่ย การเงินนะคะ การเงินในส่วนของกองที่2เพิ่งมองว่าถ้าคุณอยากจะมีเงินเนาะหรือคุณกำลังจะมีเงินก็ตามคุณจะได้มาจากการเคลื่อนย้าย การย้ายการเดินทางนะคะ การตัดสินใจที่จะเดินทางต่อหรือไปต่อในอนาคตนะคะมันถึงจะทำให้คุณมีเงิน รวมถึงคุณจะได้เงินจากเช่นการจัดทัวร์การจัดท่องเที่ยว หรือการแนะแนวทางการเดินทางเช่นพวกพาสปอร์ตวีซ่าอะไรต่างๆ อย่างนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือแบบว่า ทำเกี่ยวกับพวกเรือเดินสมุทรอะไรต่างๆ ก็ทำให้คุณได้เงินได้นะคะ มองว่าอย่างไรก็ต้องมีในเรื่องของการเดินทางการจากไปถึงจะได้เงินนะคะ เพิ่มขึ้น ค่ะ มาดูต่อในใบที่2การงาน การงานนะคะ เพิ่งมองว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวกทางอินเทอร์เน็ต การสื่อสารนะคะ มองว่าการงานจะออกมาดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า บางครั้งอะค่ะ เขาเรียกว่าคุณอาจจะยังรู้สึกสับสน ไม่มั่นใจหรือมองไม่เห็นทางออก ให้คุณ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็มองดีๆ แล้วก็ใช้ใจในการมองอะค่ะ เพราะจริงๆเพิ่งมองว่าในส่วนของ ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ถ้าเกิดทำทางด้านออนไลน์ดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด้านอื่นมันเหมือนบางทีจิตใจเราเป็นคนที่ หยุดหรือจบกับในเรื่องของการเงินแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลืมตานะคะ หรือว่าเราพยายามหาทางออก เพิ่งมองว่ามันหาทางออกในเรื่องของการงานได้เนาะ แต่ทีนี้คือบางครั้งเราปิดหูปิดตาไม่รับฟัง มันก็จะทำให้เราไม่เห็นทางออกนะคะ ในเรื่องของ ความรักของกองที่2 กองที่2 ความรัก โอ้โห สำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ เพิ่งแนะนำว่าบางครั้งอะค่ะ ถ้าเราไม่ตั้งความหวังไว้เยอะนะคะ หรือเราทำใจรับได้ในบางเรื่อง จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่คุณไปคาดหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากให้คนรักเป็นนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการแบบเสียใจ ไม่ได้ความรักดั่งที่หวังก็ประมาณนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นจริงๆก็มองว่า ไม่ต้องตั้งความหวังไว้เยอะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยแหละใช่แล้วอย่างนั้นนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีเพิ่งมองว่า รักษาแผลใจก่อนนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือยังไม่ใช่จังหวะของการหาคู่เนอะอาทิตย์หน้า แนะนำก็คือชะลอก่อนนะคะ รอดูจังหวะดีกว่า ค่ะ ในส่วนของไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่งมองว่าเป็นช่วงจังหวะของการเก็บเงินเก็บทองดีที่สุดค่ะ นะคะ มีเงินมีทองเก็บไว้ดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นช่วงหวงแหน เกิดการหึงหวง เกิดการที่ว่าไม่อยากจะให้ใครไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวของ สิ่งของมีค่าหรืออะไรต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะเรารู้สึกว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูกองที่3 ว้าว เพิ่งก็เลือกกองนี้ขอให้ออกมาดีเถอะ เพียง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 ช่วยกัน <laughs> ช่วยกันลุ้น จะบอกว่าไอใครได้กองไหน จริงๆเพิ่งก็ได้กองประมาณนั้นเกือบทั้งนั้นแหละ <laughs> โอเค มา เริ่มแต่แรก ว้าวจู้ โอ้ย แต่ไม่อยากดูใบที่2เลย <laughs> เอาใบแรกก่อน โห ใจร้ายมาก ใบแรกนะคะ การเงิน นี่ Magician ไม่ดีอย่างไร การเงินก็คือว่ามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีฝีมือ มีความรู้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะพูดไพ่ลบให้เป็นไพ่บวก <laughs> โดนด่า คืออย่างนี้ เอา Magician ก่อน Magician นะคะ เพิ่งมองว่า คือจริงๆอ่ะ คุณสามารถทำเงินหาเงินได้หลายทางนะคะ เป็นคนที่มีลูกเล่น เป็นคนที่มีฝีมือนะคะ พยายามที่จะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีอ่ะ จะทำให้คุณนะคะ สามารถทำให้ก่อให้เกิดรายได้ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณสามารถที่จะ หาเงินได้จากทั้งคน ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้าของกิจการหรือลูกจ้างพนักงานต่างๆค่ะ เขาเรียกว่าคุณมีฝีมือหมด เขาเรียกว่ามีครบเครื่องอะเนาะ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองอะค่ะ ได้เงินจากการที่เรามีวิชาความรู้ในหลายๆเรื่องนี่แหละ ทำให้ก่อเกิดเงินได้นะคะ ทีนี้มาดูใบที่2 นี่แอบดูใบอื่นเลยเนี่ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โห ใบที่2มากี่ดาบเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว <laughs> เมื่อกี้ Magician มาเจอ10ดาบ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวแปลบวกให้ไม่ใช่ เขาเรียกว่า ช่วงอาทิตย์หน้าค่ะ เป็นช่วงที่งานอ่ะ เขาเรียกว่าเยอะหนัก เข้ามาประดังประเดพร้อมๆกันกับเราอะค่ะ ทำให้เรารู้สึกแบบ โอ้ <laughs> เห็นหลังไหม เห็นหลังไหม โดนทิ่ม นี่ดีนะ ยังทิ่มกี่ดาบเนี่ย ทิ่มอยู่3ดาบ <laughs> ถ้าจะบอกว่าถ้าไพ่ชุดอื่นนี่10ดาบทิ่มเลยนะ ไอ้นี่ ยังทิ่มแค่3 อีก7ดาบยังอยู่รอบๆ <laughs> อ้าว มองในแง่บวก ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ แต่มันก็ ไม่ได้รับเต็มๆหมดนะคะ ยังมีการกระจายปัญหาอุปสรรค หรือว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่ทำอะค่ะ อาจจะมีแบบว่าคนอื่นช่วยๆกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานต่างๆ แต่ว่าเรายังรับได้ไหม นี่เรายังสู้นะ คุณเห็นมือไหม มือด้านซ้ายยังพยุงตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงกับตาย <laughs> ดังนั้นงานคุณเยอะแค่ไหนนะคะ ขอแค่ใจสู้ยังเอาชีวิตรอดได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งมาช่วยกันดึงดาบที่อยู่ข้างหลังกัน <laughs> นะคะ โอเค เป็น ก็เพิ่งเหมือนกันนะคะ เพิ่งดูชะตาก็สงสัยจะจริงแหละ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเพิ่งก็เป็นอาทิตย์ที่ว่างานน่าจะเยอะจริงๆ เพราะว่าคนที่ทำงานด้วยกันนี่เพื่อนเขาป่วยไง ก็กระจายงานช่วยกันทำนะคะ เรามาดูในส่วนของ ใบที่3ต่อ นี่ ความรัก <laughs> ความรักสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วเพิ่งมองว่า ความรักของคุณนะคะ คุณอยากที่จะ ได้อะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อยากที่จะมีการทำกิจกรรมร่วมกัน มีความรู้สึกดีๆด้วยกันนะคะ คุณโหยหาในเรื่องของความรักที่ว่า give and take อะเนาะ ก็คือหมายถึงให้แล้วก็ได้รับกลับนะคะ คุณอยากจะเจอคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ขอให้มันใช่จริงๆ อันนี้คือในกรณีที่มีแฟนเนาะ ก็อยากจะเจอว่าขอให้แฟนอะ ทำในสิ่งที่เราอยากได้บ้างอย่างนั้นนะคะ หรือไปด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน มีกิจกรรมร่วมกันประมาณนั้นนะคะ จริงๆก็เป็นไพ่ที่ดีเนาะ ในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานเป็นทีม สำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ซึ่งเพิ่งจะจัดเพิ่งเป็นกลุ่มนี้แหละ <laughs> โอเคค่ะ เพิ่งมองว่าคุณนะคะกำลังโหยหา หรือมันก็ไม่เชิงโหยหาเนาะ เขาเรียกว่า กำลังแบบ อยากจะได้ในสิ่งที่ว่าเมื่อฉันให้คุณไป คุณตอบกลับมาบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือแม้แต่คุณจะมีโอกาสที่ว่า คุณก็อยากจะมีคนที่รู้ใจ อยากจะมีคนที่เป็นคนรักนะคะ หรือเขาเรียกว่าอาจจะอยากมีกิจกรรมร่วมกันก็ได้ คือบางทีเป็นแฟนมันก็ยังไม่ถึงขั้นคู่รักอะเนาะ บางทีก็ยังรู้จักในหลายๆเรื่อง ไม่หมดอย่างนั้นนะคะ ก็อยากจะที่จะรู้จักมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่บอกว่า คือบางครั้งอะค่ะ คุณก็เขาเรียกว่าคุณมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ คุณมีทั้งในเรื่องของว่าบางครั้งก็ ชอบอยู่คนเดียว เป็นช่วงที่ว่าศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของการที่ว่าอาจจะอยากชอบทำอะไรเป็นพิเศษโดยที่แบบไม่บอกใครเป็นความลับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือว่าจริงๆเพิ่งมองว่าเป็นคนสวยเนาะมีเสน่ห์ชมตัวเอง <laughs> ไม่ใช่หรอก ก็เขามีเสน่ห์จริงๆนะไพ่ใบเนี้ย ถึงขนาดว่าอะไรนะ พี่ชายแม่ มารับไปเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ถ้าประวัติไพ่ นะคะ เป็นคนที่สวยค่ะ แต่ทีนี้คือบางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวเนาะ เพราะว่าก็ไปอยู่กับ ในส่วนของสามีครึ่งปี แล้วก็มาอยู่กับคุณแม่ครึ่งปีนะคะ ก็คือดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคุณนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้อะไรที่ดังใจทุกอย่าง ถูกไหมคะ เพราะว่า ตามประวัติแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง รักในส่วนของคนนั้น เพราะว่าจริงๆผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็ดันมีลุงอะค่ะ เอาง่ายๆลุงแล้วกันเนาะ ลุงอะมีเมียหลวงอยู่แล้วอะ แล้วใครจะอยากไป เป็นเมียน้อยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แต่ทีนี้คือประวัติเขาก็ไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดว่าความรู้สึกยังไง แต่ก็คือว่าไปอยู่กับ ทางสามีครึ่งนึง แล้วก็อยู่กับแม่ครึ่งนึงเนาะ ประมาณนั้น เพิ่งถึงมองว่าบางครั้งก็อาจสถานการณ์บางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าอย่างที่คุณคิดนะคะ อาจจะโดนบีบคั้นหรืออะไรต่างๆเนาะ มันก็เป็นสภาวะจำยอม แต่สามารถเราแก้ไขได้ไหม แก้ได้ เพราะอะไรรู้ปะ นี่ ไพ่ชุดนี้ มีกุญแจอยู่ในมือค่ะ โอ้โห เห็นเปล่า ชุดอื่นไม่น่ามีนะ ชุดอื่นต้องไปดูก่อน ไอ้ชุดนี้มีกุญแจอยู่ในมือ แปลว่าทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้ด้วยมือของเราค่ะ มาต่อ ใครที่เอาโอ๊บ ชุดที่4 ชุดที่4 ลุ้นกันดีกว่า ชุดที่4 โอเค มาใบแรก ใบแรกค่ะ ชุดที่4 ก็คือว่า จริงๆเขาเรียกว่าในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินของคุณนะคะ มันเรียกเหมือนการรอคอย คือบางครั้งคุณอาจจะลงทุนทำอะไรไปบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลงเรื่องเงิน ลงในเรื่องของความรู้สึก ลงในเรื่องของแรงกายอะไรต่างๆ เป็นช่วงจังหวะที่ว่ารอก่อนนะคะ รอเงินมา หรืออาจจะเป็นแบบว่ารอเขาหยิบยื่นข้อเสนอต่างๆ แล้วก็เป็นช่วงที่พักผ่อนนะคะ เอาง่ายๆ จะบอกพักลบก็ไม่ใช่ว่านี่เขาไม่ได้ลบนะคะ ดังนั้นก็คือมองว่าเป็นช่วงรอคอยก่อนเนาะในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าใคร เลือกกองที่4 การงาน นี่ โอ้โห ใครเชียว จะบอกว่าการงานนะคะ เป็นช่วงที่ว่า เพิ่งมองว่าคุณนะคะ ทำงานเก่งนะ เป็นคนมีฝีมือ ทุกคนให้การยอมรับ แม้จะไม่อยากยอมรับก็ตามนะคะ แล้วก็ทีนี้คือสิ่งที่ต้องเพิ่มในเรื่องของการงานก็คือว่าคุณจะต้องเพิ่มในเรื่องของความใจดีอ่อนโยนกับคนรอบข้างเข้าไปบ้างเท่านั้นเอง คือบางครั้งค่ะคุณเป็นคนตรงๆ ฟันฉับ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 บางทีมันไม่ได้ไง เพราะมันอยู่ในสังคมรวมเนาะ โอ้ย บางทีเพิ่งก็เนาะ แต่ละคนมันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ เราก็ต้องปรับตัวทน เพราะว่า ทุกคนนะคะ ก็จะมีความชอบมันแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคือเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าไปในส่วนของว่า ถ้าใครทำงานผิดพลาด เราก็ต้องให้กำลังใจ คอยแนะนำ คอยบอก คอยสอนจะดีที่สุดนะคะ มาดูในส่วนของใบที่3 ราชาดาบ ความรักค่ะ ความรักของกองที่4นะคะ มองว่า สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วเนาะคุณก็เป็นคนที่ว่าตรงๆนะคะเป็นคนจริงใจในเรื่องของความรักเป็นคนจริงจังด้วยนะคะมีอะไรอยากให้พูดแล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์ด้วย อยากให้พูดอยากให้คุยกันมากกว่านะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเผชิญหน้าแต่แบบว่าเผชิญแบบแอบๆเขาดูดิหน้าเอียงนะคะแทนที่จะทำหน้าตรงก็ไม่ตรงเนาะ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่าการพูดจาหรือว่าการพูดคุยถึงแม้เราจะเป็นคนตรงๆหรืออย่างไรก็ตามแต่ก็ควรที่จะ อ้อมบ้างบางอย่างไม่ต้องตรงมากแล้วก็บางอย่างไม่ต้องไปจับผิดเยอะอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ส่วนของท่านที่ยังไม่มีว้าวมีโอกาสเจอในคู่ได้เหมือนกันอุ๊ยรูปนี้เหมือนฝรั่งเลยอะเพราะฉะนั้นเราไปเล่นแอปฝรั่งกันเถอะ <laughs> แอปหาคู่มีโอกาสเจอมีโอกาสเจอนะรวยด้วยนี่ เป็นราชาใช่ไหมคะราชาดาบใช่เป็นคนตรงๆเนาะเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่จริงใจลองดูแล้วกันเผื่อถ้าใครยังไม่มีลองเปิดใจเผื่ออาจจะมีคนสูงอายุก็ได้หรือเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มาชอบเราก็ได้นะคะ ทีนี้ใบสุดท้ายของกองที่4ไพ่อยากบอกอะไรคะไพ่อยากบอกว่า จะบอกว่า ไพ่ของกองที่4กับหน้ากล่องของไพ่ใบเดียวกันเลย <laughs> นี่ไพ่ Golden View นะคะชอบสวยค่ะ ทีนี้ในส่วนของไพ่กองที่4ไพ่อยากบอกอะไรไพ่บอกว่าเป็นช่วงจังหวะของที่ว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักนะคะคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำเป็นช่วงจังหวะของการพักผ่อนนั่งนิ่งๆสบายๆชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ดังนั้นก็มีความสุขในแบบที่คุณเป็นเท่านั้นเองนะคะ ค่ะได้และยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของเพจดูดวงผึ้งน้อยแล้วก็ YouTube ดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบพระคุณมากแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ